เรื่องของนิวคือเรื่องปวด head กลุ้ม heart เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวเยอะมาก
อืมใช่
คนเราเนี่ยปกติหัวแตก
อันนี้หน้ามาปั่นคิวซีมันแว้นแต่เด็กเลยวะ
คือรู้เลยว่าเป็นเด็กที่แบบต้องแสบแน่นอน เราก็เป็นสายแฟร์ตั้งแต่เด็ก ดูเป็นสายแฟร์โอ้แล้วท่ามันต้องมีแบบอะไรตั้งไงตลอดเลย
ไอ้ผมตรงซ้าย รูปซ้ายสุดหน้าแบบ
คือผมพูดตรงนะผมเห็นตัวเองตอนเด็กผมก็หมั่นเคี้ยวตัวเอง
ยิ้มกระชากใจนะไอ้ภาพซ้ายนะ
แต่เอาจริงๆป่ะ1 2 3 4 character ไม่เหมือนกันสักรูป
เป็นนักแสดงไงพี่ดาว
วาไรตี้มาก อันนี้หวานมากเลยนะนี่
การตาแป๋วมาก
หวานมาก อันนี้หวานมาก
โลกสดใสมาก
ดูว่าน่าจะเป็นเด็กที่
แค่อะไรกันอีกวะเนี่ยเอาเยอะละ
รูปซ้ายนี่คือฝั่งพี่แคทมาพี่แบงค์
พี่แบงค์
ฝั่งพี่แคทว่ะ พี่แคทบอกแบงค์
แคทวงแบงค์
ไปกันใหญ่
ไม่คือผมอะตอนเด็กอะจะมีแบบญาติๆใช่ไหมที่แบบว่าเขาชอบเดินมาหยิกเราอะไรเงี้ยคือผมไม่เคยสงสัยเลยว่าทำไมเขาหยิกเนี่ยผมเห็นตัวเองผมเลยรู้สึกว่าอ๋อรู้แล้วทำไมเขาหยิก
ไม่แต่เด็กที่มันโดนหยิกมันคือเด็กหน้าเตะนะ
นี่ไง
อย่างเงี้ยไม่ส่งได้
จะชอบเดินมาหยิกไว้หยิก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 
มันหน้าแบบ
มันหน้าหมั่นเขี้ยวมันหน้า
แล้วที่บอกว่าเป็นมีเรื่องปวด head กลุ้ม heart เยอะๆเนี่ยเพราะว่าคนนี้หัวแตก3 รอบ เราจำได้ทุกรอบไหม
จำได้ลางๆ
มันกระแทก
มันสะเทือน
การสั่นสะเทือน
มันสะเทือนแล้วมันก็เลื่อนเลื่อนแล้วก็แบบปุ๊บหายไปเลยอะไรเงี้ยคือรอบแรกอ่ะพี่ดาวคือผมอยู่ประมาณแบบอนุบาลเลยเข้าอนุบาลไปวีคแรกอะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งแข่งกับเพื่อนไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็ลื่นแล้วก็หัวปักลงไปในชักโครก บับแตก
ในหลุมชักโครกกันเหรอ
ไอ้โถฉี่ผู้ชายอ่ะแล้วบับ แล้วผมก็จำได้แค่นั้นอ่ะ
ได้ดูแย่
ไม่เพราะเราวิ่งแข่งไปฉี่ไง
อ๋อยังไม่ฉี่เนาะ
ยังไม่ฉี่ยังไม่คือเรายังไม่ฉี่แต่คนอื่นอาจจะมีทิ้งไว้ก่อน <laughs> ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
อนุบาลด้วยไง
อนุบาล แล้วก็แบบพุ่งปักเข้าไปแล้วก็อันนั้นคือเท่าที่จำได้มีแค่นั้นเลย รอบแรก แล้วก็รอบสองเนี่ยเอ้ยไม่รอบแรกอันนี้รอบสองรอบแรกคือไปกับอากู เด็กกว่านั้นก็คือแบบเหมือนเดินแล้วก็แบบเขาจูงอะไรเงี้ยแล้วก็เตะขาตัวเองแล้วก็หัวฟาดฟุตบาทปักปักปัก
ก็เหมือนฟาดสามรอบวะ
ไม่คือเขาเดินอย่างนี้ไงแล้วก็จูงเด็กไงจูงพุงก็ดูดแล้วก็ปักปักปัก เข้าใจป่ะเขาจูงอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเล็กแล้วก็ปักปักปักไป
อ๋อคือล้มถูกลากไปกับพื้น
มันก็ไม่ถึงกับลากหรอกแต่แค่แบบ
ตัวเบาเนาะ
ไม่น็อกก็บุญเลย
แล้วคือจำได้คือรอบแรกอะสิ่งที่ผมจำได้แม่นที่สุดเลยคืออยู่ในห้องเย็บแผล แล้วก็เป็นผ้าขาวใช่ไหมแบบปิดหน้าอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะไม่เห็นอะไรเลยเราจะรู้สึกแค่แบบตรงหัวที่มันแบบเหมือนโดนเย็บอะไรเงี้ย
ได้ยินเสียง
ตึงๆแล้วก็จะคุยกับหมอไปเรื่อยๆต่อรองกับหมอ
โถ
ต่อรองกับหมอครับหมอแบบ อีกกี่เข็มหมอบอกเหลืออีก5ขอ4ได้ไหมขอ4ขอ3อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบคุยกับหมอไปเรื่อย
เป็นเด็กน่ารักเนอะเป็นเด็กแบบพูดเก่ง
พูดเก่ง
พูดเก่งตั้งแต่เด็ก
ใช่พูดเก่ง
อ่ะแล้วรอบที่3ล่ะ
สุดท้ายนี่คือผมหนีพ่อไป
โอ้แต่เด็กเลย
ชีวิตก็ผ่านอะไรมาเยอะจริง
หนีพ่อไปเล่นไอซ์สเก็ตกับเพื่อนแต่ว่าแม่ไปด้วยนะแล้วก็คือแบบไปเที่ยวเล่นนี่แหละแล้วก็แบบเหมือนเราแบบไปเล่นครั้งแรกใช่ไหมพี่ดาวแล้วก็แบบมันเป็นน้ำแข็งอ่ะผมก็เอามือลงไปเล่นเอามือลงไปแตะมันก็เย็นๆไงเพื่อนก็ไม่เห็นอะไรเงี้ยเขาก็ แบบเหมือนแบบหมุนอย่างเงี้ย แล้วก็เตะหัว เตะคนอากาศ
แต่ละอย่าง
คือต้อง
ไปอย่าง
คือถ้าใครไม่เคยเล่นแบบไอซ์สเก็ตเนี่ยรองเท้ามันเป็นเหล็ก
ใช่มัน
เฮ้ยเอามีดปักหัวเลยเหรอ
ปักหัวเลย
พี่
จริง
มันเหมือนมีดเลยนะ
อยู่ตรงนี้ไม่แน่ใจน่าจะแบบว่า
เฮ้ยพี่
ร้ายแรงสักเท่าไร ที่เขา ทำเธอ ขอเจ็บแทน
ทำไมพี่ดวงดีจัง
ดีใช้คำว่าดวงดีอ่ะ
พี่ ไม่ตายก็บุญแล้ว
จริงรอดมาได้ยังไงจนถึงทุกวันนี้อ่ะ
คือมันไม่ได้เตะแรงขนาดนั้นแต่มันก็แตก คือเลือดแบบอยู่เงี้ยเต็มลานเลย
ก็คือน้ำแข็งใสอ่ะ
คือสยามดิสเนี่ยใกล้ใกล้ใกล้ๆสยามมันจะเป็นโรงพยาบาลตำรวจใช่ไหมครับ นั่นแหละแม่ก็พานั่งตุ๊กๆแล้วก็เอามือกุมแล้วก็เดินเข้าโรงพยาบาลไปเย็บแผล
และนี่คือเรื่องราวของคุณนิวค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง One Playground ด้วยนะคะแล้วก็สามารถชมคลิปอื่นๆได้ตรงนี้เลย